สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่จะเป็นการเน้นไปที่เรื่องของการงานนะคะ เราจะเจาะลึกในเรื่องของการงานเป็นหลักว่าในปีงูใหญ่ปีมะโรงนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะการงานของคุณในปีงูใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้น เป็นปีที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้าย เป็นปีที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างชัดเจนนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ หลายๆคนนะจะได้ออกจากงานหลักงานประจำแล้วก็มาเป็นนายตัวเองมาทำธุรกิจมาเป็นเจ้าของกิจการ หรือบางคนออกจากที่เก่าเข้าสู่ที่ใหม่ นะหรือบางคนก็จะมีการโยกย้ายตำแหน่งปรับเปลี่ยนตำแหน่ง บางคนต้องย้ายสาขาย้ายสถานที่ทำงาน เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางการงานชัดเจนมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ในช่วง สี่ เดือนแรกเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนเนี่ยนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะดาวพระพฤหัสโคจรทับเนื้อทับตัวคุณ พอในช่วง แปด เดือนหลังตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยนี่เราพูดถึงเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ดาวพระพฤหัสดวงเดิมเนี่ยก็จะโคจรเข้ามาอยู่ที่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตา แล้วการเปลี่ยนแปลงของชาวลัคนาราศีเมษขอให้รู้ไว้เลยว่าเปลี่ยนแล้วดี เปลี่ยนแล้วเฮง การตัดสินใจของคุณจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นปีที่คุณนั้นได้งานใหม่เข้ามา ใครที่มีงานเดียว ใครที่มีงานหลักงานประจำมีอาชีพเดียว คุณก็จะมีงานเพิ่มงานเสริม มีจ็อบเสริมจ็อบพิเศษ มีงานที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นก๊อกน้ำอีกก๊อกหนึ่งให้กับคุณน่ะ สมมุติว่าคุณมีก๊อกน้ำอันเดียวที่ไหลมาให้คุณได้ คุณก็จะมีก๊อกเพิ่มอ่ะนะคะ สมัยอาจจะเลือกใช้คำพูดไม่ถูกนะ แต่อารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้เลย งานจะเยอะ งานจะเหนื่อยมากขึ้น แต่มันคุ้มค่าเหนื่อย งานจะปัง งานจะสำเร็จมากขึ้น แล้วได้ผลตอบแทนดีด้วย ชาวลัคนาราศีเมษปีนี้นะคะ ถ้าคุณเจอปัญหา ถ้าคุณติดขัด คุณจะหาทางออกทางแก้ได้ และไม่เพียงแค่การหาทางออกของคุณ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างด้วย ถ้าชาวเมษเป็นลูกน้อง เป็นบริวาร เป็นพนักงาน คุณจะมีหัวหน้างานที่คอยใส่ใจจุนเจือ ที่เขาเมตตาเอ็นดูคุณ นะ หัวหน้างานของใครที่ดุดันนะคะ หรือว่ามีปัญหากับคุณอยู่ เขาก็จะเริ่มดีขึ้น จากปีก่อนหน้านี้ โอ้โห ไม่ถูกกันกับหัวหน้างานเลยอะ พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับหัวหน้างานจะดีขึ้น เขาจะมีทัศนคติ มีมุมมองที่ดีต่อคุณมากยิ่งขึ้น เพราะการที่ดาวพระพฤหัสทับตัวนั่นหมายความว่าคุณได้รับการจุนเจือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จะมีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามา ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ครูอาจารย์จะคอยจุนเจือคอยแนะนำสิ่งดีๆ คุณจะได้วิชาการ คุณจะได้ความรู้ คุณจะได้พัฒนาตัวเอง คุณจะได้ทักษะใหม่ๆ แล้วพอในระยะ แปด เดือนหลัง พอคุณได้รับการช่วยเหลือเจือจุน พอคุณมีความรู้มากยิ่งขึ้น มันจะเป็น แปด เดือนหลังที่คุณได้โบยบินแล้วอ่ะ คุณจะได้หาเงิน คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัว คุณจะมีความขยันขันแข็งมากยิ่งขึ้น ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษ มันเป็นปีที่คุณยิ่งลุย ยิ่งเหนื่อย แล้วก็ยิ่งรวย นั่นก็หมายความว่ายิ่งขยันก็มีโอกาสที่จะได้มากตามความขยันของตัวเอง เหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ แต่คุ้มค่าเหนื่อย อย่างที่บอกไปนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังคือปัญหาเก่าๆที่มันต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันอาจจะสร้างความลำบากความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณ นะคะ คือสร้างงานสร้างเรื่องให้กับคุณ ที่คุณยังแก้ไม่จบยังหาทางออกไม่ได้ มันอาจจะต่อเนื่องมาปี สองห้าหกเจ็ด ก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ อย่าพยายามทำอะไรที่มันไม่ถูก อย่าพยายามไปข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย สิ่งสีเทา อย่างเงี้ยนะคะ หรือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามครรลองคลองธรรมอะนะ เพราะอะไร เพราะดาวพระราหูโคจรอยู่ในเรือนวินาศ มันมีโอกาสที่จะถูกจับได้ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะ เอ่อ เจอกับปัญหาน่ะ เวลาที่เราไปข้องเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ถูก แล้วเราจะไม่มีความสุข แล้วเราจะลุกลี้ลุกลน แล้วเราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วสุดท้ายก็โดนจับได้ หรือว่ามีเรื่องมีราวตามมา ไม่ควรจะทำแบบนั้น อันนี้ต้องขอเตือนกันไว้ก่อน ชาวลัคนาราศีเมษคะปีนี้คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจสักทีมันเหมือนกับว่าอะไรที่คุณปั้นหมายมือหรือว่ามีความตั้งใจอยากจะลงมือทำแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หาจังหวะหาโอกาสไม่ได้หรือเงินทุนมันยังไม่มีเงินทุนมันยังไม่พร้อมอาจจะต้องใช้เงินในการลงทุนจำนวนหนึ่งหรือด้วยเวลาด้วยภาระหน้าที่ยังแบ่งเวลาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจะได้ทำและค่ะและถามว่าสำเร็จไหมมีโอกาสสำเร็จนะคะแต่ที่แน่ๆคือได้ลงมือ แต่สำหรับบางคนต้องขอพูดกันตามตรงเลยนะ แม้ว่าคุณยังไม่ได้ลงมือนะ คุณก็จะได้ขยับขยายอะไรบางอย่างนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษสมมติว่าคุณตั้งใจว่าคุณจะเปิดร้านกาแฟนี่ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพง่ายๆนะแต่คุณเป็นพนักงานประจำอยู่อ่ะคุณอยากจะมีธุรกิจเสริมคือการเปิดร้านกาแฟด้วยอย่างเงี้ยค่ะคิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วยังไม่ได้เริ่มทำสักทีปีหกเจ็ดอาจจะยังไม่ได้เริ่มนะแต่งานหลักงานประจำของคุณมันไม่ได้อยู่เท่าเดิมแล้วไงคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณได้ต่อยอดงานของคุณคุณมีภาระหน้าที่ที่มันมากขึ้นเออฉันยุ่งมากขึ้นงานเยอะมากขึ้นฉันก็เลยยังไม่ได้เริ่มธุรกิจร้านกาแฟสักทีมันต้องมีอะไรเพิ่มพูนเข้ามานะคะแต่ถ้ามันไม่ได้เพิ่มพูนเข้ามาคุณต้องได้ลงมือทำแล้วนะธุรกิจร้านกาแฟเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้คุณพอจะมองภาพออกใช่ไหมคะชาวเมษจะมีโอกาสได้ต่อยอดได้ทำสิ่งใหม่ได้ทำสิ่งที่คุณค้างคาอยู่ในใจได้ทำตามไอเดียที่คุณคิดอยากจะทำมานานปีนี้จะได้ปั้นผลงานอะนะถือว่าโอเคมากๆเลยและขอนอกเรื่องไปที่เรื่องการเงินสักนิดหนึ่งปีนี้คุณจะได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนหลักทรัพย์ด้วยบางคนได้บ้านใหม่รถใหม่บางคนได้รถมือสองบ้านมือสองบางคนขายรถคันเก่าซื้อรถคันใหม่ ลักษณะนี้มีให้เห็นนะคะ ปีนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะได้ข้องเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศค่ะงานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาข้องเกี่ยวเอ่อข้องเกี่ยวกับคนต่างถิ่นต่างแดนจะดีมากๆเพราะดาวพระราหูอยู่ในเรือนวินาศวินาศหมายถึงทางไกลรวมไปถึงงานออนไลน์วินาศหมายถึงเบื้องหลังวินาศหมายถึงการวางแผนงานที่ต้องวางแผนให้คนอื่นงานที่ต้องช่วย support คนอื่นงานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นจะมีมุมที่ดีมากๆถามว่างานมีอุปสรรคมีปัญหาไหมเยอะค่ะ ก็ต้องขอบอกกันตามตรงเลยอุปสรรคค่อนข้างเยอะชาวลัคนาราศีเมษจะต้องเหนื่อยเป็นปีที่คุณเจอกับการแก้ไขปัญหาตลอดทั้งปีต้นปีก็ต้องแก้กลางปีก็ต้องแก้ปลายปีก็ต้องแก้แต่สำเร็จไหมสำเร็จเพราะคุณเป็นนักสู้ แล้วคุณมีไอเดียมีทัศนคติที่ดีมีการวางแผนที่ดีคือคุณจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วชาวลัคนาราศีเมษเมื่อเจอกับงานที่ต้องแก้ไขปัญหาปรากฏว่างานลักษณะนี้แหละจะทำให้คุณปังจะทำให้คุณเฮงยิ่งแก้ยิ่งเฮงอ่ะยิ่งแก้ยิ่งปังแล้วงานก็จะเยอะด้วยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของคนคนยังเป็นอุปสรรคหลักของชาวลัคนาราศีเมษนะ จะมีคนคอยบั่นทอนจิตใจคอยมาพูดทำให้คุณรู้สึกท้อใจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยทั้งๆที่ยังไม่ลงมือรวมไปถึงคนกลั่นแกล้งรังแก นะอันเนี้ยมีเข้ามาการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งมีเข้ามาแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องคดีความเรื่องการตกลงการดีลงานคนไม่ทำตามสัญญาคนไม่ทำตามที่พูดยังมีให้เห็นอยู่นะเพราะดาวพระราหูอยู่ในเรือนวินาศต้องระมัดระวังการตกลงโดยเฉพาะการตกลงงานใหญ่ๆการดีลงานใหญ่ๆอันนี้ต้องระมัดระวังให้มากนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะเน้นไปที่เรื่องของการงานนะโดยภาพรวมสมัยมองว่างานของชาวเมษจะมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากๆใครที่กำลังทำเรื่องโยกย้ายอยากจะย้ายจากจังหวัดหนึ่งมาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอยากจะย้ายตามสามีย้ายตามภรรยาไปอยู่จังหวัดนั้นอยากจะย้ายกลับมาจังหวัดบ้านเกิดมีเกณฑ์ทำได้หรือบางคนอยากจะเปลี่ยนสายอาชีพก็ทำได้แล้วทำได้ดีด้วยเป็นปีที่เฮงอีกปีหนึ่งเลยนะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ